ครับกราบสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้าวันที่4 มกราครับ บ่าวโตครับ วันมาหาหน่อใหม่เด้อครับมาหาเขียดที่เก่าครับพี่น้อง ครับมากับพ่อกี่ดินครับเพิ่นอยู่ทั้งหนาครับ ครับเหมือนก็มากันหลายคนคือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับหมายใหม่ครับ เบิ่งหม่องไม้จักสิเป็นจังไดครับ มาอยู่หาหกคนครับ กับพี่สีครับกับแม่นิดครับ แม่นิดแม่จิตครับพี่น้อง บ่าวดินบ่าวตู้ครับ โอ้ยมาแหงคักที่แม่ที่คืออยู่แถวนี้ คือบ่ มาแหงคักเลย แหงคักเนาะ
บ่มีไผจักจักคนผู้ที่จับก็คือถือมานี่ล่ะ
ครับ
ถ้าไปพ่อพ่อถ้าไป
กำลังครับ คุณเข้าไปดินครับพี่น้อง
อืม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ไปดินเอาตัวพูดครับเห็นแล้ว
นั่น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 
ครับสงสัยสิมี
นั่น
สีมันก็มีอยู่ด้วยล่ะ
อ๋อครับ มาครับคันผูหมันบ่อยากครับพี่น้อง
เออ
เอาเสียงลมจูบหนึ่งก็เห็นแล้ว
เออแม่
คันผูหมัน
อืม
ใช่แล้วครับ
อยากยังเหรอ
เห็นมันแล้วมันอยู่ไสเหรอ
<laughs> อยู่หันละหาเอา
ปล่อยมันเต้น
ใบไม้มันหนา
ปล่อยมันเต้นมันจะเห็นค่ะ
รัดเด้อ
เออรับช่วยกัน
รัดเด้อใบไม้มันหนา
แถวนี้เป็นสูบบนนั่นแหละเนี่ย
ครับเบิ่งพี่น้อง
นั่นใบไม้มันหนามันไปไสล่ะ
สุดลง
ห้องบอกห้อง
เห็นแต่เหี่ยวมันนี่
โอ้
แมน สูบไปเรื่อยๆมันบ่
โอ้ยครับ
เหี่ยวมันล่ะ
มันไหนมีคนมาลุย
<laughs> บ่เห็นหอดไงครับพี่น้องไปเดี๋ยวจะหนุนกันไหม
บ่บ่บ่
นี่ก็คือก็เสียอยู่นะ
พูดลงอยู่
ครับ
โอ้ยพอตู้พอ
คุณ
เห็นแต่เหี่ยวมันนี่
ต้นขอกบขอเขียด
โอ้ย ครับผม ไม่ใหม่นะครับเพิ่นสนแล้วก็แล้ว
มันคือหมูคักอย่างนี้
จากบุกเด้
หมอ
ไม่เห็นนั่นก็สิ
อหยังซั่นน่ะ
มัน
ลงหูน่ะบ่จัก
โอ้หยังล่ะนั่น
มันหูกบไงบ่
กูไม่ได้กูไม่ได้
ครับเห็นแล้ว
ไป
ฟาดครับคุณตัวใหญ่ครับ
โอ้ย
มันเมื่อยแล้ว
ตัวใหญ่ครับ
ใช่ครับตัวแรกแห่ป้า
ตัวบักงานเลย
ครับพี่ซีได้ครับพี่น้อง
เขียนหมดในมันตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มาบ้านนี้บ้าโตกติ
เอามามีน้ำหมดใจออกนี่
จัดการละ
โอ้โห
ฟาดพี่น้องครับได้แล้วตัวใหญ่แม่แล้วอะไรมาทุกคนไอ้แม่
ก้องก้องเลย
ตัวใหญ่ครับน้อง
ไอ้ที่ว่ามึง
เอ๊ะเป็นยังสิบ่มี
ห่างๆ บอกไปสิคะ
กระปูใหญ่ ฟาดกระปูงามครับพี่น้อง
อืมอืม
คนละตัวงามหนึ่ง
อืม อืม
นี่ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ครับอุ้ย
หากบหาเขียดเพราะได้ออมแรง
ครับเดี๋ยวครับนอน
เกิดตัวใหญ่
โอ้ยนอแต่มันจะพอขั้นนี่ มันจะพอจะพอ
ปลามันก็เป็นตัวนี้โพโล
แงน
มันกับปูไม่แต่กับปูแม่
อืม
พี่น้องคุณละ
อืม
สมงาม ปูงามคักละ
หาเก่งหาเก่งคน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 
น้องนี่ครับ
หลายคนเอาปูเนื้อจังแน่เนาะ กินกล้วยก็ได้ลูก
กูกินกินคือกันล่ะ
ใช่อยู่ด้วยว่านเป็นคนเป็นกบ
ที่นี่ครับ เขาบ่นี่มัน
เป็นโม่แถวนี่ตัวมันใหญ่เด้อสิบอกให้ถามมันได้เห็น
ใหญ่
คือบ่เต้นคือบ่หมุนดีแท้
โอ้ โหมาหมุนเพิ่นนี่เต้นแค่นี้มัน
ว้ายบักตอ
ว่าอีหยัง วันตัวอยู่นี่บ่
บ่ใส่ล่ะ
บ่มันเด่นมาแต่น้ำเพิ่น
ครับพี่ไอ้ดินได้ครับพี่น้อง
นี่แม่นี่แม่ตีนี่แม่หดวะ
เอาเบิ่งเฮ้ยครับ
ได้แล้วได้แล้วอ่ะ
เอาไว้บ่แล้วเอาโลด
ครับไอ้โจ้ได้แล้วบ่
ใส่เจ้าเอา
นั่นล่ะ
ได้จังได๋มันเข้านี่เบิดแล้วนี่
ว้ายแห้งดีตัวเดี๋ยวเอามองเดียวเลยบัดนี้
ออกก็เขาหอนอันนี้
ไปเอาอยู่เงาไม่เงาเดียวนะมากเหรอ
บ้านเปิดตัวบักใหญ่ไม่สิ ตายแล้วหำเสียบอันนั้นบัก
ไปครับ
เอาให้มันกิน
มันถือไม่เด้
โอ้
ครับเอาให้เบิ่งก่อน
ใหญ่ก็ใหญ่โพด
เอาท่ามีคุกเกียร์นะ
ฟา ดมันหักเบิดหรอบ่
ย้อนว่าอัน ย้อน
บ่ให้พลาด
งาไม่ก็หักเบิด
ว่าเสียงของแห้งละฉีกบ่ได้
นี่เดี๋ยวบัวานไปเจอหมองมัน
ฮะ
น้ำก้นหมู
มี
ตัว
มันดุดกินเขียดกินกบเบิดจังหวัดบ่ได้
มันเด่นไปหานั่น โอ้ยแล้ว
หมูป่านั่นบ่
เออว่าสิพาไปล่าอยู่นี่
อยู่ห้องอันนี้เนี่ย
เห็นบ่
ครับนี่นะ
เออ
เอามันคือมี
นี่เรามันเกียดตรงนี้ใหม่ๆอยู่พวกแม่พากันไปหอด
แม่นบ่ตัวบักใหญ่เนี่ยมันเด่นไปหาหรือมันหยัง
เออแล้วมันยืนดีนี่
กบเขียดมันก็ลักกินเบิดก่อน
เอามันบ่ย่านคนบ่หมูป่า
มันก็บ่ยากแล้วมันเห็นคนไปมันก็หนีก่อนคนตัวเนาะ
มันหมุนอยู่เลย
มันสิอยู่เฮ็ดหยัง
เป็นแต่ห้อยมันน้ำด่าง
ปาดเบากบเบานี่แม่
พี่น้อง ได้แล้ว
เบากบเบานี่บักใหญ่มันออก
เก่ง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 สีใด
นั่น
เก่งเก่งเก่ง
ครับ
ออกที่ตายนี่มั้งไง
เก่ง
ไอ้โจ
หรือปีอะไร
ใจมัน
เก่ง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 
บ่กินดิบบ่เขียด
บ่แล้ว มากินดิบเด้อเขียกินแต่กบ เขียมันตัวน้อย
เออ
เบาบักใหญ่
โอ้เด็กจะเบามันนั่นล่ะ
มีเบาก็ต้องมีตูล่ะ จะพี่กาย ฮะ
มันไม่
พี่
เหลี่ยม
เบาแต่ปีกายนี่ว่าไปหลายปานมันสีโนนามาสิบ่ถ่วมมัน
กาย บ่รู้แล้วนึกว่าปีนี้เนาะ
ปีใดละ
คันมันเหลืองมันพี่กายคันมันเหลืองปีนี้
เหลืองเหลืองแม่
ปีนี้
ดีได้ก็ใครดอกว่าแต่มันเห็นเหียนมัน
ปีนี้ก็สิ อืม
เห็นบ่แสบบ่
แสดงว่ามันเคยมาอยู่
ว้านั่นนั่นนั่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยค่อยๆเนี่ยไม่
โอ้ย
ผู้ใดละวันที่บ่มีเกียรติที่กบมันก็มีอยู่หั่นล่ะ
คือไหนดอก
นี่น้องเบา
มีหน่อยก็มี
อ่ะ
ได้อีกแล้วบอก
เนี่ย
ย่านตะวันบ่มีก็ยังสิบ่มี
เออ
มีอยู่ขั้นโคกท่าน
ปุ๊บว่าสัตว์
โอ้โหตัวใหญ่
นั่นนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวจะปากจะปาก
นี่
เอาไปแล้วไปแล้วบอกโต
เอาแม่ไปหาแม่แล้วแม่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 โอ้
อะไรนะ
ไปหมดไปแล้วไปแล้วเอาแม่เอา นั่นละ
ลา
อย่าเจอ
คนตายแล้วเขียดตาย
แม่อัน
ได้อีกแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
อีกพี่น้องใหญ่บ่คุณ
ตายแล้ว
นี่
ยังสิบ่มีเกียรติ
นี่เอา
ไหนนี่เลย
มีอยู่มันห่างหกโคโลเห็นหมดระบาดเจ็บนะ
มาเด้หักดิ
ตัวใหญ่
ใส่เราเสียมบ่ เอ้า
โอ้มันผีแถวนี้
โอ้ยครับ
มันหกโค
พี่น้องเอ้ย ไปแล้วผู้หนึ่ง
ห่วย
โอ้โหเก่าอยู่บ่ ที่โทเอิญอบตนี่ใกล้ๆนี่
ทุบปาก
ฮะ เอาใกล้ๆเนาะ ขายปอด
วาย
ไอ้ปวดจะไม่ไปตกน้ำ
ให้พ่อใหญ่ว่าไปปวด
ให้พ่อใหญ่อัน
ใช่ตู้บ่ เออมัน หาผู้ใช้มันตายกูหันเลย
นี่ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่เลย
ครับเขียดที่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าต้องใช้ความสามารถ
เฉพาะโต ท่านบอก
ครับลุยลูกเดียว
ผู้กระติตาย
ความสาม
นี่คู่กับนี่อยู่นี่ ไปเสียมพุละดวงปานอันคืน
นั่นนั่นโอ้ยหนอ
ปานขั้นคู่คืน
มันบ่ได้แก้เสือไป
อ่ะ
เฮ้
ยังไงฮะ
เฮ้
ได้บ่
ยังตัว โอ้ขิดหมูข้างมั่ม ดำคุบมุบ
นี่น่ะ
อ่ะ
ที่อยู่หันละ
โยนมา
เอาเสียงใส่ได้ส่ง นี่มันเขาง่ายค่ะ
ท่านมา ท่านมาท่านมา
บ่รู้เด้
นี่ล่ะ
เพราะว่าเจะคุบเกียรติเก่งเขาก็บ่ได้แนมซอย
ก็เป็นตัวนี้โทโล เก่งเดียวจะมานิ่งกัน
เอาเสียมปืดปืด
คือเด้อ เต็มก็เอามาหมุนก็มาว่าหมุน
มุนแล้วพอก็ไปตะนาเรื่อย
เออค่อย
มันดันดันดันไปสองไป
มันหันหาไปทางไหน
นี่ละ
น้ำเน่าเอากระดอกนี่ล่ะ
มาอีกคนเดี๋ยว
ป่าอยู่มันกระเดียกหม้อดีหมดเหรอ
ยินเสียงแขก โอ้ ไปหาเลย
มันหมุน
โอ้นี่
นั่นมันบ่ไปใส่
เอาไปเอาไป
อ้าวเขามึงแล้ว
เอาไป
ได้พอดีได้พอดี เป็นยังไงนะ เขามือกลับ
ตัวงาม
บ่ได้เสียแหงเลยตัวนี้
คันพวกเขาเมื่อแล้ว
เออเมื่อเขายื้อๆเมื่อเขามือ
เอาว่าหันนี้หาบักโดนมันไปสิได้เพิ่นว่าเอาย่างมาอีหยังอยู่ในเกือบกูเพิ่นว่า
ได้เสย ได้เสยเลยนั่งอยู่ซื่อๆ
ห้อง
ห้องเลิกๆนั่นส่วนหัวหน้าทีมพาไป
เออ
นั่นแน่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 
ห้องไปทางสะพานอย่างเงี้ย
โอ้
ห้องไปทางหน้าใช้เพิ่น
ใครอยู่หัวซื้อกูว่ามัน
ยายบ่เคยพาบ่เคยไปบ่รู้แล้ว
ครับ เฮ้ เฮ้
รู้แต่ห้องบุงค่าเท่านั้นแหละ
เบิ่งที่ไหนเอากล่องมาเนี่ย
เอาเบิ้ง
หามึง
ว่ามีอีกบ่เหรอแต่ว่าเห็นหลายตัวอยู่ที่แถวนี้
เขาปาบโลด
สุ่ม
จุ่มอยู่
แต่มีเนาะค่ะมัน หมองเขาหามื้อนั่นโอ้ย
นี่ตัวบักใหญ่ตัวนั้น
อีสิขาด
ครับ
เสียใจเป็นสีนี่เด้
ตัวใหญ่ครับอ่ะ
ได้แล้วจังดีจังบ่ได้ไล่
โอ้อ้วนเหรอ
อ้วนตัวมันอ้วนอ้วน
หยังก็เอาไว้เป็นพ่อ
นี่เก็บโม่เก็บโม่เขาให้
ดีแล้วพอเข็นหมูเขาไงครับพี่น้อง ว้า ไปขึ้นมาว่าได้คูบเล่น
เอาแนวนั้นบ่
ครับผมนะครับ
อย่าให้เปลืองแห้งปานนั้น
นะครับบัวมาตัวงามเลย นี่ครับเขียนง่ายครับหนักงามครับโอ
เก็บง่าย
้ย เห็นแหละตัวหนึ่ง เอาล่ะจะไปเบิ่งไลฟ์ที่เปิดก่อน แสดงว่ามีตัวอู้นี่
นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่น
นี่นี่
เออมันเขาไว้ใหม่เลย
มาแล้ว
สี่
นี่
ไป
มา
อยู่น้ำพูน
นี่ดีดิ
โต
นี่ดิ
มันดีอันนี้ดิ
นี่ว่าอยู่นี่
เฮ็ดยัง
ว่าตัวกันว่างบ่
สองคนกูโจดเลย
ตัวกันว่างยำมัน
นะครับ แสดงว่าเริ่มที่นี่แล้วครับพี่น้อง เริ่มเห็นคนแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เห็นสองตัวแล้ว
มาอย่ามา
มันเขา
จูมา
บอกบ่บอกใครดอก
บ่เบิ่งนะ
พบเบาะแสแล้ว
เอาผู้เดียว
เราจะจบอีพีแล้ว
บ่แล้ว
คือบท
ถ่ายบ่ทันน่ะถ่าย
ต้องถามพี่นี่บ่
ซ่อมมันก่อน ว่ามันสิได้
ค่ะ เท้ากบบ่เดี๋ยวสิจัดให้
ครับ
เดี๋ยวสิเอากบเผาให้จักตัว
เอาที่ไหนเนาะ
เอาตัวเขาซ้ำไหน
ยังยำหยาบ
มันตัวได้เขียนมัน
เขียนหมู
เอาไปให้โผล่
โอ้ยเจ๊
นั่นน่ะเอาไหนเว้ยได้บ่ล่ะ
ฮ่าฮ่า จะไปไหนรอด
เออ เป็นเขียด
โอ้มันเขียนหรือเขียนตาปาดมึงคัก มึงคัก
เขียดจิกเขียดจิก ก็มาลาปลาไปกินเนาะ
หมูเทียงกันดิ อ่ะไอ้โจ
ฮะ
ครับปล่อยเลยพี่น้องผมนะ
หอยอีกแล้ว
นี่ไง
ปล่อยผมนะ
มันบ่ธรรมดาตัวนี้คน
เอ๊ะ
มักหอย
โอ้ แม่สีเบิ่งที่หลังยี่อ้วนแฮะ
คนมักหอยเออ ข่อยก็มักอยู่ได้หอยเถอะคือบ่เห็น
ตัวผมมันชมขอดหอยจิตใจลอยติดตามทำหา
ลูก
แต่ก่อนหอยมีราคาไปซื้อเข้ามาหลาย
ลูกแม่เดียวเลยเนี่ยเบิ่ง
ปื๊ด
แสนหลายหมื่นไปโซ่เบิ่งกัน
ยี่มองเดียวนี่
ราคามันขึ้นหอยไก่สายบือ ที่มือมีขนแซมพร้อม
นั่นนั่นนั่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่
นั่น
เอาเร็วเร็วเร็วลงน้ำ
ได้อยู่ครับ
หายสุด
นี่
อ๋อครับไอ้ดินได้พี่น้อง
น้อย
เขาตัวงามตัวใหญ่
สวยงาม
ใช่ครับ
ตัวผมมันคนชอบหอยเห็นจิตใจลอยติดตามทำหาแต่ก่อนหอยมีราคาไปซื้อเขามาหลายแสนหลายหมื่น
หอยยังคือสิมีราคา
ราคามันขึ้นหอยไต่สายบือ คือหยือมีขนแซมพร้อมแนมเบื้องดำปานหนึ่งเห็ดทาหอยเป็นมาละแม่นหอยกีบกี้
เท่าขี้เดียด
โกรธนะครับ นี่เขียนนี่เหรอ
จุ๊บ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 
เป็นสิหากันเฮ็ดอี
ว่าได้จักคนขามือ
โอ้ย อ่ะ
เอาไปกิน แบ่งกันไปผมว่าสามคน
เริ่มเบอร์หนึ่งเด้อ เบอร์หนึ่ง หาเขียนได้ไหม
ทางวางเพิ่นสูบ
ถ้าเบิ่ง
วางเพิ่นสูบ
มือ
นี่นี่ลงนี่
เอา โค้ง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 
ไหนเรา
นี่มองไม่ขาวๆนี่
นี่นะ
เออนั่นละ
มาครับยักเดี๋ยวท่านไหนเนี่ยพี่น้องพูดครับพูด ครับมือผมก่อนพูดครับแล่นมา
นี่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 
ครับ เห็นแล้วครับ
จังแล้วเนี่ยทางคุณอยู่
ไหนปะ ไหนปะไหนปะ
มันดีไหม
ว้าวไปไม่ผิดไปไม่ผิด
โอ้ยคนใดสิว่าปล่อยอีก
จะได้หรือเปล่า
ว้าคุณครับพี่น้อง โอ้ยมาสีซอย
มันจอดมองนี่
เอาเขียนไหม ครับลัดก่อนครับพี่น้อง
ไอ้เจ็ดจะได้จังบ่ได้ลัด
เมีย
นั่น นั่นละยกมือนั่นละ
ว้ายคือทัน อ่ะเฮียนี่มันนี่ฮะ
เอเดน ที่จาม
โอ้ย
แน่
พูดมาตัว
โอ้ยเนาะเออ
ได้บ่เนาะ
มันบ่ลูกขึ้นนี่เดี๋ยว
มันอยู่ต้นหนาผมโมแมนบ่
ไปแบบ
แต่แบบว่าข้านไปเลยนะ
ค่ะ
อ่ะ
เมื่อนั้นให้กระโจนทะยานทะยัน เน็ตเอเทศ ก็ได้ที่เก่า โจโจโจ
โอ้
พ้นพ้นพ้น
ไหน
พ้นเขาขอนหัน
เอาบักกระดันตายนั่น
บ่เอาดอกว่าหั่นสิ
มาเป็นยัง
บ่เอาดอกเด้อหมอบหมอบ
ไรวะพี่ไรวะพี่
หมอบบ่เอาดอก ไหนล่ะ
คอยเคลียร์วะพี่
ใช่ไหมคะตัว
น้องวะพี่
บ่เอาดอก
หาตัว
ออกมาบ่เอา
ตัวหัวบ่
บ่ต้องย่านบ่ต้องตกใจบ่
บ่เอาดอก
เออเข้าไปหอดหอยโคกครับผม
โอ้ยกบอีเอฟจะไปเบียด
โอ้ยเจ็ดเลยสิเอา
ป้า
บ่เอาดอก
โอ้ยขอเก็บคือกัน
เออ โอ้
ขอละงด
เจ็ดเลย
หอยถึง
แล้วจังบ่ไป
<laughs> ไปใส่บ่ได้ละ
บ่ให้เฮาไล่หอบ
หอยหอยเขาหน่อย
หอยหยัง
นี่ท่านเขาสั่นบุ
โอ้นี่อีกอ่ะโอ้ตัวใหญ่
กี่โมงไง
พี่น้องเสียใจละ
ท่านเขาบุ
ได้
โอ้ตัวใหญ่ครับ
กี่โมง
ใช่
ว่าเฮาสิไปเขาก็สิไปแล้ว
ฟ้าเขียดได้ความเขียดหมู
นี่
ปลาอีเอฟเอฟเลย ว่าเฮาสิไปเขาก็สิไปแล้วแล้ว
อีกแล้วนี่
หาอยู่
โอ้ อ่า มึงบ่ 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 ครับ
อ่า
มาครับคุณครับเอาเลยครับเอาเลยครับครับคุณครับครับเอาเลยเอาเลยหมูครับเอาเลยครับมาจบมา ด มาด ได้บ่ท่านบ่ครับ
สุดยอด
วะบนคนธรรมดา ครับพี่น้อง โอ้ย นี่มันตัวงามตัวใหญ่เลย
นี่มันอยู่แถวปลาหนา
เดี๋ยวเอาไปอีกเอาไปอีก มาตัวใหญ่นี่
นะโหลตัวเดียวว่าโหลไร เดียว เม็ดที่ มันสิอ้วกออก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 
โอ้นี่ดิคือบ่โดดโดดแม่
โอ้
โอ้
คือหู
เขียดไข่ครับ
อยากจังไหนมาหู
อ่ะพี่น้อง
ว่าจะใช่
โอ้ตายเลยเหี้ยมือซ้ำ
ที่บ่โดดอยาก
โดดแล้ววันนี้บ่เห็นซ้ำ
มันขึ้นไง มือจะรับพ่นอีกรับพ่นมาจาก
โอ้ยเสียซ้ำ โอ้ย
ตัวหลายเสียใจหมด
อ่ะขายแล้วผมตัวหน่อยพี่น้อง พี่น้องแล้วนี่เป็นยังไงนะ สิเปิดเพิ่ม ครับนี่แหละลักษณะเพิ่นที่อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง มันเลยครับ นี่ล่ะ เขียดใส่ตัวใหญ่นี่นะ
แม่นคือหม่องเฮาเฮ็ดนั่นเนาะ
มาท่านมา เอ้า ท่านอยู่บ่
เฮ็ดอีหยังล่ะพี่ปะปะ
ครับ บาจุ่มคู่เป็นยังไงครับพี่น้อง ใช่แล้ว โอ้เขียดโม่
เหมือนหมูมันหน่อยหลาย
โอ้เก็บเป็นรุดมือ ใครแต่ว่าผู้ใส่เป็นตาพี่น้องพ่อได้เห็นเนี่ย โอ้
ง่ายก็เขียดอัน จิกหน่อยนึง
ทำไมพ่อทำไมอันนี้มันไม่มันที่นี่มันยังไง
ก็ใครอยู่ถือว่าได้พ่ออยากเขากินนวม
มันอิ่มอยู่เด้
นี่ครับโอ้ยครับคุณละ ครับเมสีแล้วก็สีกันหลายครับคุณละ
ให้ความมาอยู่ดอก
ครับ
หัวเล่นอยู่แถวนี่ละ
ปนเข้มๆเอานี่กลุ่มโฮดเทียนได้พี่น้อง โอ้ยครับ
ตำแซ่
ครับแต่ละคนก็ได้บ่เลื่อนกันครับพี่น้อง ไอ้ดินเนี่ยเคลียร์ดินเล่นแล้วบัดนี้ ยังบัดนี้
โอ้
เสียใจผม โอ้
มาร่วม
ครับพี่น้องครับพี่ละได้อยู่เด้ครับ
ใช่บ่
ครับพ่ออยากพ่อกินอยู่แล้ว
อยากก็กินนี่พี่น้อง
แต่ว่าที่เห็นคักบ่ล่ะคุณครับโดดดงๆครับ
เอาคู่นี่ขึ้นกับปูอยู่สองโตมา
นี่ล่ะเสียเรื่อง
โอ้ย
เอา
ยังล่ะ ใช้ล่ะมาหาขา
ครับ
เอาแบ่งขึ้นไป
นี่ครับ
แบ่งให้หยังละเมียกิน
เอาเมียยังเมีย
อันนี้ให้ผู้เฒ่ากินแน่เพิ่นนี่
ครับของ
ซ้ำแล้ว
ได้หลายเติบอยู่
เทสายเทสายคุณได้เสีย
ในมกหน่อย
โอ้ยครับแม่ก็ดีมีตัวงาม
แกง
ครับที่ได้กลับแล้วครับเพื่อนน้องครับแต่พ่ออยากพ่อกินอยู่ มาเที่ยวได้ก็บ่เสียเที่ยวหรอกบ่ได้น้อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้น้อยอยู่นี่แหละ แต่ว่ากบนี่แล้วจัดมาเลยครับได้วาดรูปเบิ่งเอา ครับขอบคุณขอบคุณนะครับอีพ่อแม่ครับเอื้อยอ้ายชายยิ่งทุกคู่ทุกคนครับ
วาดเป็นอยู่บ่ละลูก
หมอ <laughs> ครับที่เขาบ่เบิ่งมาแย่งครับที่ยังบ่เลื่อมครับมาตัวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนี่แหละครับแต่ละมื้อละเว้นครับหาอยากหากินหาวิถีชีวิตบ้านๆสู่อีพ่อแม่ สู่เอื้อยอ้ายชายยิ่งสู่คู่ทุกคนเบิ่งครับ ครับฝากไว้เนี่ยครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับไอ้ดินห้อยดินที่อีสานครับบ่าวบอยแดนที่อีสานครับสามีอีสานผ้าเลาะฝากให้พ่อแม่กดไลค์กดแชร์ลูกหลานเป็นกำลังแรงใจครับ ครับ อยู่ดีไม่แห้งลำๆเรื่อยๆสุขูทุกคนครับขอบคุณหลายครับ
จ้าสวัสดีจ้า